แล้วเก็บแป่ที่ไหนที ah> for. ่เราสงสัยก erm. ันนะว่าไฟมันไอ้ตังมาจากไหนไที่ฐานไฟใส่คนได้เยอะๆจำได้ละจำไม่ได้เหรอโว้ยโ e ้ New construction yeah. Generator Happy Building <laughs> Unit ready. Waiting order construction ready. Construction complete. <laughs> Building uh, ready. ready Fire for distraction. Unit ready. Efficient and clean spikes my curious construction complete was in the units ready breathing meters wire for unit ready unit promoted yeah we let the one unit ready building reading meters efficient and clean ready goes unit promoted maximum unit ready capacitor at full charge building ไอ <Unit> เหียม,มาเร็วแทแไไ้ไม่แค่ไม่รู้เลยเฮ้ยมาช่วยแล้วไม่ต้องไอกาเดียนดิส้มมาหยับเลยแด

ยังชอบไปสื่นรู้ย่างไากันนะไม่รู้มีอยู่บาทเนี่ยตอนนี้ มาจากไหนไม่รู้อ๋อครับเหมือนจะลองภูมิมาจากเรดาร์ป่าวว่มาแล้วเว้ยมันมีมันมีนี่ด้วยว่าอะไรเลเซอร์มันเป็นเลเซอร์มีเลเนอีกแล้ววะ building unit ready on right. ready <laughs> nothing ready Fire for destruction unit one positive reading meter unit fire power of unit ready unit lost effect on positive unit lost unit อีสีน้ำเงินเนี่ยเอาถันแม่มากลางตรงนี้เ,เด็ดๆข้างล่างอ่ะใครอ่ะพี่หมวดจะได้เงินแก๊ปให้ตอนนี้ไม่มีตังค์กันละปัญหา,าติดตางั้หมดละดีตรงนั้นมาตรงนี้นตังค์ไม่มีตังค์เลยเอาเรื่องเลย

วินเล่นเนี่ยไปไปนั่นมนันอ่ะผมปิดตามหมดทุกคนเลยนะ <S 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 2> <S 2> นอนะนะดไหม ทำไมโอมันโอ้ยถึงว่าใครจะมืดกคนนั้นหนหะไม่ผมมืดกันแล้ผมไม่เดือดร้อนกระเดียนนั่งไงกระเดียนนะ่ะเยี๋ยวพากูทัวรอบบ้านเลยทันใด Unit promoted. Target sighted. Unit ready. Unit lost. ready <coughs> unit, <coughs> unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit lost. Ready, Unit ready. Insufficient parts. Unit lost. มันจัดไงผมอยากรู้มากเลยเกิดกดอะไรอยากรู้มากเลยจะกดปุ่มไหนคอนโทรลยิงไงคอนโทรลยิงเมาส์นี่เสียงเมาส์นะไม่ใช่เสียงคีย์บอร์ดนะนั่นแหละพี่เอสกูยังเก็บยศอยู่เลย มุกันบ้านมุอหน่่ยคุณกันบ้านโอ้โหโอ้โหโอมอ้โห้โหโ้เนี่ย ไม่รู้เด้อแม่เป็นคนจัดให้มาใบรู้เฉชัยนะเราโอ้ยเคนได้เปิดแมปป่ะอ๋อไอ้นี่ใครอ่ะผมเมองอ่ะหรอ,อ,อจัดยังไงวะเนี่ยจัดไม่ดูเลยไงไม่ผมรู้ผมอยู่ล่างสุด <laughs> โอเคได้เปิดแมปป่ะเป็ไงไ,ไปได้ยัง ไปไหนไปนบูแก,ก้พัฒน์างม่กี่ลำจะไปปลูกเขาถ้าเขาไม่มลีลำล่ะเขามีสิบกว่าผมมันหน้ามันหนี่ก็รู้อยู่ Unit, <ready. S 1> นะเรื่องเข้าใจเลยนะท <Unit, ready. S 2> ี่ไม่เข้าใจพี่ก็จะไม่เข้าใจโอ้แม่งติดยศด,ด้วยเอาเรื่องไว้ <Ready. S 1> เด้อเขาติดยศแต่เราติดนี่ไอ้มาแล้วเว้ยปู่เว้ยเราปู่มาทำอะไรวะปู่มันมีประโยชน์เลยหรอว่าแบบนี้เปิดแมพนะไอมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย่ายศกันนะกล่องแม่งไม่งอกเลยเนี่ยกันหา อ้าวพีพีเอสทำไมควมออนันพุ่งงมนน่ะกลับไปสองสามสึกแล้ว,ลวเขาหมวดต่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอยู่นั่นหนะมายถึงว่าไปอัดเขาอ่ะเอามาอัดยี่เนี่ยอ๋อก็ไม่เห็นเรียกเนาะเออคนมันมีฝีมือมันก็ต้องเรียกหรอกพี่เก็บแรงไม่ช่วยของคนโน้นอ,อ่ะเฮ้มยมีคนได้นิวเคลียร์ว่ะ มันมาสองคนเว้ยมันมาสองคนพี่โมอะไรพี่โมอยู่หลังพี่โมเอออยู่หลังท็อปอะถอกแย่แรงอีกอะเห็นทำไรเลยปกติอยู่แล้วอ่ะถ้าทำเลยจะแตกระบุมันแพ้แล้วนะเนี่ยแม่งมีขารดถังอยู่อันเดียวเองนิวเคลียร์นี่แม่งอะไรวะต้องต้องยิงลงยูนิตเนาะแม่ ยิงฐานไม่ค่อยติดสีส้มเงยมีนิวเคลียร์อยู่อ่ะไม่ลงอ่ะกดกดลงไหมอเอาก็อยู่ในโล่ไงอะไรวะโอ้โหสีฟ้ามันมีโลงเดียวมาสร้างได้เยอ,อะขนาดนี้เลยเหรอพี่มีโลอ่อยงกับพี่ไม่มีนิวเคลียร์ตรงนี้เออก็ลงไง รอมาเขือพวงเลยฮะงั um, ้นจะนักห้าวยกใจยกขาเดี๋ยววางเหยียบสติกเกอร์ Unit promoted. Unit ready. Player defeated. Unit ready. You are victorious. Ready for deployment. New construction. Options. Building. Unit ready. Oh, she's behind on your pound team. Ready, comrade. Waiting order. Waiting order. Vehicle reporting position. Location confirmed. Vehicle location Ready, comrade. Changing position. Unit firepower upgraded. Unit, confirmed. Confirmed. Unit confirmed. ready. Holding materials moving. Unit building ready. Building the Soviet Empire. Ready, comrade. Moving. Unit ready. Ready, comrade. Unit promotion. Our ally all is under attack. Moving. Our ally is under attack. Unit promotion. Come หมดไงจะใครล่ะโอ้ยเฮียแม่งสองเว้ยแม่งลุมเว้ยเตะมาแล้วมาแล้วแนะก็ช่วยท็อปหน่อยเยมาแล้วเนี่ยผมว่าเรนนิวนิวไม่มีนี่เลยเหรอนี่อ่ะนี่ผมไม่มี โหมันมาสองหลอกเมื่อกี้ไอ้เฮียเฮยแดงช่วยใครต้องเงินหงินละเออเปิดโลกอ่ะที Hey, think you are Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Player ready, comrade. Location building. Unit ready. Unit lost.

Missile launched. Unit okay. How oh, Don't we Unit lost. Player need. Unit lost. Unit promoted. Unit promoted. You are victorious. Building the Soviet Empire. New construction options. Building. Unit oh, yeah, oh, that's ready. a key. cool. Waiting orders. Location confirmed. Ready, comrade. Waiting orders. Unit waiting ready. Order. Jet ready, comrade. We will comrade. trample our enemy. Ready, position. Position. Unit ready. Order. Ready orders. Ready orders. Location ready, order. ready, comrade. Moving. Unit ready, comrade. Moving. Waiting orders. Moving. Vehicle reporting. Moving. Unit ready. Vehicle ready, reporting confirmed. Waiting, Waiting order. orders. Waiting orders. Order. Vehicle unit, ready. unit Firepower. Ability. Waiting orders. Ready, Location ready, confirmed. Units. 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 มนาวเรียกนะกินหมูน่ะไม่พลาดไม่ดีหรอกไมมาเึงเทพนิวยาเนื้อเคลียลงไหนดีวะลงนี้แม่งอ

โอ้นียเคลียร์แม่งออกดีเลยฮะี่แดงไปหาท่อข้างบนแล้วีหมดเราสูอยู่เนี่ยเออเราสูอยู่แหละโอ้โ้มาสามสีอ่ะ Unit, <ส immigrant. S 1> ต Unit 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 ้องวางถุงน้ำซุปข้าวมันไก่เพูดนี้ก่ยูนตลอสตตรีด้นสยนรี้ยนตลอสยูนิตรดี้ยูนิตยูนิตังไกดสร้างแล้วมันไม่สร้างวะมันเร็วเกินี่กดสร้าง โอ้ยองปูแม่งติดยศมาเว้ยเอาเรื่องเว้ยหมดแล้วกลับมาคันเดียวเยี่มาโคแม่งใช้ไม่ได้ผลว่ากดสร้างแล้วแม่งมันไม่นั่นไม่ไปมันไม่ไปอ่ะมาแล้วว้ยข้างล่างเว้ยถาม

แม่งมีสามยศไอ้เฮียพวกน้องด้วยมาวะชิบ้าด้วยชิบ้านด้วยโอ้โหรอบนี้มันแก้มืออย่างดีเลยนะใช่มันเยอะมากเลยเยอะชิบหายอ่ะมันทำยังไงวะเรือลู่และกาวไปหรือว่ามันออกออกลงาไรถมันมาด้วยกันเมื่อกี้ข้างบนของผมมาสามทีมอยู่มันมาด้วยกันเมื่อกี้อ่ะ แต่ของเราเก็บกล่องอยู่ข้างหลังไงเขาเนี้นี่มันหมดแล้วเนี่ยมันหมดละโอ้ชิบหายไม่ใช่อหมเฮียชิบหายแล้วโก้เรื่อยโอ้โหเฮียเนี่ยของมันหมดเลยแล้วนี่เอาวะอยทำไมอ้าวเาจะอยู่โอ้เอาอะไรไปสู้อนะไร CV, report. new construction options building yeah, ton, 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 ton. unit ready mobile construction center relocating soviet construction vehicle unit ready อะไรวะไ <c oughs> อ้เหี้ยหัวแต่หัววันเลยเว้ยคันเดียวเออหวยนี่แหละเปิดแมปแล้ว <for> เออมันออกขันแม่กันก่อนเลยหัวซ <c oughs> ่อนฐานนี่ออกขันแม่กันก่อนเลยรัวๆเลย เนี่ยมันอขันแม่สีลงก็รีโหลดโคตรเร็วแล้วเนี่ยให้ไงมันอันแม่ก่อนเราต้องรวมตัวกันไปแสนักสีอไปเหมือนหที่มันทาเมื่อกี้มพุงกันบ้าแล้วขึ้นบนแล้วะเลยไปเลยไล่เลย ล่างเลยผมโตหูมันออกกันแม่รัวๆกันเลยมาตรงกลางมันมาตรงกลางตรงกลางมาไม่ไม่มีเดียวพี่หมวดไปกับผมสองคนูุนรับไปเออไปลุยเลยไปดึงกลับเออลุยมันเลยรวมตัวก่อนนะอย่าไปเป็นเส้นเนี่ยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยอะไรเพื่อนตกใจเลยเพื่อน ใหญ่ใหญ่แดงใครเนี่ยใครสีม่วงไปไปไปข้างล่างเลยม่วงอะไรน้องเงินเออนั่นแหละไปเลยไปเลยเฮ้ยมึงคิวพี่บ้างวะเดี๋ยวมันจะสวนไปไปข้างล่างมั้งไปไม่หมดเข้าไปไอ้เดียแม่งเก็บสามยศได้เลยเฮ้ยโดนเต็มเต็มหายแล้วไอ้สัตว์เก็บสามยศได้ สร้างลอยอยู่อย่าลืมสร้างยูนิตนะสร้างอยู่สร้างอยู่คันที่อย่าลืมคลิกยูนิตทิ้งไว้รอบของนิวหมดหรอไม่ได้หมดไม่ได้หมดแต่มีไม่พอ ไม่มาโคบหรอไม่มาเสริมอะ่ะมันโคบอะไรบอกว่าไอ้เมื่อกี้ไอ้สามบ้างมันสีเหลืองมันเก็บสามบ้างได้เป็นกองเลย <Unit. Ready. S 2> เนี่ยเห็นไหมไอม้กองเนี้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้เยอะขนาดนี้น <Unit. S 2> ี่ก็ยังสู้ <Ready. S 2> ไม่ได้เลยบางเนี่ยไอ้เอี้ยแม่งสามาได้โชว์เขามันจะไม่เขี่เขาเลยอืมเลิกค่ะ <Unit promoted. S 1> มันประกาศกัสามหนึ่งนับนับตะกอลเว้เออมันนับตะกอให้เลย